สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับ ค่ำคืนของวันที่5นะครับเดือน5 2566นะครับผม ก็อาจจะมีเสียงเด็กรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ก็ของเราเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ มาในตัวเด่น2รอบเลยนะครับมาในตัวเด่น2รอบแล้วก็ตัวเจาะ1รอบเนาะ ตัวเจาะนี่ลุ้นจนนาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่า พอถึงเวลาผลออกเนาะเว็บเขามีปัญหานะครับเมื่อคืนนี้เนาะถ้าใครลุ้นกับผมก็เมื่อคืนนี้ยังดีที่มาในตัวเน้นเราเลยนะครับตรงๆนะครับพี่ เพราะว่าในสูตรเนี่ย ผมให้คล้ายๆกันเลยเนาะมี7นะครับแล้ว2รอบ7ไม่มานะครับดียังมารอบสุดท้ายนะครับพี่ ก็ชื่นชอบรอบไหนก็ค่อยตามนะครับผม ก็ลาวสามัคคีผมให้3กับ7รูด3นะครับผลที่ออก99369นะครับ9บน9ล่างเลย ของเรา39ไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่3นะครับเข้าไปที่93นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP ผมให้1กับ7นะครับผลที่ออก31063นะครับผม3ก็เดินดีเนาะเมื่อคืนนี้2รอบเลย10ไม่มีนะครับพี่ๆใครเอา1ไปวิ่งหรือไปรูดเข้าไปที่10นะครับรอบนี้ ส่วนหวยลาว VIP ผมให้1กับ7นะครับ096กับ70นะครับพี่ๆ69มา2รอบเลยเนาะ ก็รอบนี้ใครวิ่งที่7หรือรูด7นะครับพี่ๆเข้าไปที่70ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะ ในตัวเน้นเนี่ยก็ถือว่ามานะครับพี่ๆดูเนี่ย เขาก็อยู่ใกล้ๆกันบางที นะครับแต่ สลับออกคนละที่เนาะ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมาตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกครั้งนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันเลย นะครับ วันนี้ผมให้ไปที่2แล้วก็8นะครับสายรูดให้ไปที่เลข8นะครับ นี่เลย23 26 29นะครับ83 86 89นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่286นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหวยลาวสามัคคี VIP นะครับผมได้ 5 กับ 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 90 91 96 50 53 56 นะครับ เม็ดเดียว 9 5 6 นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วน หวยลาว VIP นะครับ ผมได้ 1 แล้วก็ 5 นะครับ รูดไปที่ 1 นะครับผม ก็จะมี 10 16 19 56 57 59 นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ 519 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับ ค่ำคืนนี้เนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ